อิทัพิขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกันโยนิโสมานสิกรโรติ พิกุทั้งหลายอริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติ อีทังโหติเมื่อสิ่งน,นี้มีสิ่งน,นี้ย่อมมีอิมัสสุป,ปาทาอีทังอุปาชติเพราะความเกิดขึ้นแหน่งสิ่งน,นี้สิ่งน,นี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสิงอัสติอีทังนโหติเมื่อสิ่งน,นี้ไม่มีสิ่งน,นี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอีทังนิรุชติเพราะความดับ ไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยาทีท่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมญญีวิญญาณวิญญาณปัจจยา นามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปป,ปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายญตนะสลายญตนะปัจจยาผัโสโศเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพพระวปปัจจยาชาติ เพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชะรามรนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันธสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุก ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายยตะเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังคาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโทเพราะมีความ ดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายยตนะสลายยตนะนิโรธาภัสสนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายยตนะจึงมีความดับแห่งภัสสะภัสสนิโรธาเวทานานิโรโธเพราะมีความดับแห่งภัสสะ จึงม,มีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรธทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงม,มีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรธโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานนิโรธาภะวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามะระนณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลสัะทุกัดขันทัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สา